สวัสดีจากเมือง Strasbourg นะคะ เมืองสุดท้ายของทริปเที่ยวยุโรปปี 2022 นะคะ หลังจากที่เรานะคะเช็คเอาท์จาก Airbnb ที่เมืองอินเตอร์ลาเคนนะคะเราทำการ
ฝนอ่อยตอนนี้อยู่ข้างสถานี
ลากกระเป๋ามาด้วย แล้วเราจะไม่กลับไปที่สวิตและ
ไฟฟ้า
ก็คือเราต้องการหาที่ฝากกระเป๋าที่ Strasbourg เราก็ไปเจอว่าที่สถานีเนี่ยนะคะของ รถไฟ SNCF เลยอะเขามีบริการรับฝากกระเป๋าด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือประมาณ 9.5 ยูโร ขึ้นอยู่กับขนาดกระเป๋า แล้วก็ฝากได้ 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากฝากกระเป๋าเสร็จเราก็ออกมาจากสถานีด้านหน้า แล้วก็เดินไปเตรียมเที่ยวข้างในเมือง Strasbourg แล้วก็สำรวจรอบๆว่ามีอะไรบ้าง เพื่อที่ตอนเย็นนะคะ เราตั้งใจจะเดินตลาดคริสต์มาสที่นี่
ทีนี้หาไว้มันก็มีร้านข้างนอกที่รับฝากกระเป๋าแต่ว่า มันค่อนข้างต้องเดินหน่อย
เออ ไม่เป็นไรหรอกเราก็ต้องกลับไปสถานีนั้นอยู่ดี เจอค่าฝากกระเป๋าไป20 ยูโร per day
เพราะว่า
แต่ว่าช่องใหญ่อ่ะ มันก็ใส่ไม่รู้ว่าใส่ สัมภาระเราหมดไหมอ่ะ
พอ
หรอ ตอนกลางคืนคนน่าจะเยอะนะ เป็นต่อเป็นรั้วกั้นอย่างนี้เลยอ่ะ เออ แม่น้ำ ฝนตกเปาะแปะ
แต่โชคไม่ดีของวันนั้นนะคะ วันนั้นอากาศไม่เคลียร์ท้องฟ้าไม่สดใสแล้วก็
ข้างบนนี่สวยอยู่นะ
ฝนเนี่ยครึ้มๆทั้งวันเลยนะคะ พอเดินไปได้สักพักหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ฝนตกขึ้นนะคะ จากเดิมที่มันค่อนข้างหนาวอยู่แล้ว พอฝนมันตกมันก็เปียกแฉะไปหมดนะคะ เราเลยต้องหาที่พักหลบฝน แล้วก็ ตอนนั้นก็หิวด้วย เราเลยตัดสินใจหาอะไรกินนะคะ ซึ่งเราก็ได้ไปเจอร้านราเมงร้านหนึ่ง
เออกับคนเดิน
ที่คิดว่าเหมาะกับอากาศฝนตกมาก เพราะเราต้องการกินซุปอะไรที่มันร้อนๆ จากการที่ search ดูใน Google นะว่ามันมีพวกราเมงหรือเป็นซุปหรือร้านอาหารไทยอะไรบ้างที่อยู่ใกล้เราที่สุดนะคะ เราก็ไปเจอร้านนี้เนาะชื่อราเมงช็อป ซึ่งมันเป็นร้านเล็กๆที่ เน้นขายเฉพาะราเมงอย่างเดียวเลย แต่ก็จะมีพวกของทอดพวกเกี๊ยวซ่า แล้วก็ท็อปปิ้งอะไรต่างๆที่ร้านนี้ด้วยเนาะ คือตอนเนี้ยฟังโชว์ในหน้า Street View ปี 2023 มาให้ดูนะคะ เป็นช่วงเวลากลางวันเนาะ ก็จะเห็นว่าเมืองมันค่อนข้างน่ารักเลยนะ คือชอบที่เมืองมันมีอะไรให้ดูให้เลือกชมเยอะ แล้วก็มันใกล้กับพวกมหาลัยด้วย ร้านค้าต่างๆ ก็คึกคืนน่ะ คือถ้าฝนไม่ตกนะ คิดว่ามันเป็นเมืองที่น่าเดินเล่น แล้วก็มีอะไรให้น่าสำรวจเยอะมาก กลับมาที่ร้านราเมงของเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาราเมงเป็นยังไง ชามแรกนะคะ เป็นราเมงคลาสสิกแหละ จำได้ว่ามันให้สั่งทางแอปมือถือก็คือสแกน QR ในมือถือแล้วก็กดสั่งจากในมือถือได้เลยนะคะ แล้วเราก็ add topping เพิ่มเป็นพวกข้าวโพดแล้วก็เนื้อไก่ จำได้ว่าเราไม่รู้หรอกว่ามัน
ได้ไหม
จะ portion ใหญ่แค่ไหน แต่พอมาจริงแล้วเนี่ย ชามค่อนข้างใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คิดไว้ มันไม่ใช่ไซส์คนเอเชียแบบที่เรากินในฮาจิบัง หรือว่าโออิชิราเมงอะไรอย่างเงี้ย มันใหญ่กว่าที่คิดมากๆเลย ซึ่งพอลองกินแล้วเนาะ ทุกอย่างเนี่ยรสชาติอร่อยโอเค คือปกติอะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศอะไม่ได้คาดหวังอาหารเอเชียว่ามันจะอร่อย เพราะว่าด้วยวัตถุดิบด้วยอะไรหลายอย่างพนักงานก็เขาก็ไม่ใช่คนเอเชีย เขาก็จะเป็นคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าสูตรมันจะนิ่งหรือเปล่า แต่ว่าร้านเนี้ยเราให้คะแนน 10 เต็มก็คือเอาไปเลย 8 คะแนน และด้วยความที่ข้างนอกอากาศหนาวมาก หิวมาก แบบคิดถึงอาหารไทยด้วยเพราะอยู่มาหลายวัน แล้วก็รู้สึกอยากกินอะไรที่มันแบบเข้มข้นรสจัดนิดนึง ร้านนี้คือตอบโจทย์สุดๆ เส้นก็เหนียวหนึบ
เป็นเนื้อเปื่อย
ยกนิ้วให้
เนื้อเหมือนหมักแอลกอฮอล์เลยชิมได้นะ ลงไปอะไรไป
มีคามาโบโกะ คล้ายๆลูกชิ้นปลาเนาะใส่มาให้ด้วย ชอบมาก
ลงไป
ราคาของเมนูที่เรากินนะคะ มันเป็นเมนูคลาสสิกอะเริ่มต้นมัน 11.9 ยูโรนะคะ แต่ว่าเราอะใส่ท็อปปิ้งเข้าไปเพิ่มนู่นนั่น add เนื้อไก่ add ข้าวโพด add อะไรเข้าไปมันก็อาจจะแพงนิดนึง คิดว่าถ้าจะไม่ผิดก็ตกประมาณ 14 ยูโรโดยประมาณนะคะ ส่วนอีกชามนึงนะคะ เป็นเมนูที่เป็นออกแนวเผ็ด spicy ต้มยำนะคะ ซึ่งเขาได้ extra เส้นเข้าไปด้วยทำให้ชามมันใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้เยอะมาก มันไม่ใช่ไซส์ปกติที่กินกัน มันเท่ากับแบบกะละมังข้าวเลยนะคะ ก็คือกินหมดชามนี้ก็คืออิ่มจนไม่สามารถเดินได้แบบสบายตัวนะคะ ถ้าใครที่ไป Strasbourg แล้วอยากมองหาราเมงที่อร่อยก็แนะนำร้านนี้เนาะ ราเมงช็อป
เก็บกล้องไว้กลัวมัน
โอ้ลมอีรูบังเต็มเออ อุ้ย มันไปอีก มันเปียก ซึ่ง ตุ๊กตาหมีหนึ่งสปอต เขาต่อคิวรอกัน เออเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
แต่เรามาหลบฝน เหมือนเม้นต์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ไม่งั้นเราต้องไปรอใต้ตรงนั้นอ่ะใต้ร้านข้างหน้า
เออ
ดูเข้าแถวเข้าร้าน
แลนด์มาร์คตรงนี้นะคะ เป็นถนนหน้า โบสถ์กลางเมืองนะคะ ที่มีชื่อว่า Cathédrale Notre-Dame Strasbourg นะคะ เป็น โบสถ์สไตล์โกธิกที่สูงมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของในเมืองอะถ้า เงยหน้าขึ้นมาก็มักจะมองเห็นโบสถ์เนี้ยเพราะว่ามันสูงแล้วก็เป็นสัญลักษณ์
พอจะเงยขึ้นไปบนสุดก็คือติดไฟตรงนู้น <laughs> ติดไฟข้างบนหัวเรา
ของตลาดคริสต์มาสด้วย
เงียบติดไฟอ๋อไม่
เออ
ยังเห็นอยู่ จำเป็นต้องมีที่วางสกอตไบรท์ขนาดนี้ไหม
เท่ดีแต่มีทำไมก็ไม่รู้
หรูหรามากเออ
คิดเงินก่อน
พอฝนตกนะคะ ตัวเลือกในการเดินมันก็มีไม่มาก เราก็เลยต้องหาร้านที่อยู่ในร่ม แล้วก็เดินช้อปปิ้งแทน อันนี้ก็เป็นร้านที่ขายของตกแต่งคริสต์มาส เราก็ซื้อของฝาก ในร้านเนี่ยไปหลายอย่างอยู่ อันนี้เป็นมีดพับของแบรนด์ทางฝั่งฝรั่งเศสนะคะ Opinel ซึ่งแบรนด์นี้ก็ ค่อนข้างดังในฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ ใบมีดมันจะทำจากเหล็กคาร์บอนหรือว่าสแตนเลส แล้วก็มีความคม แต่ว่าถ้าที่เรารู้จักกับของ Victorinox ของสวิตเซอร์แลนด์ก็ดังเหมือนกันเนาะ แต่ว่า Victorinox ก็จะมีราคาแพงนะคะ ส่วนใครที่จะซื้อมีดพกก็อย่าลืมโหลดใต้เครื่องตอนที่ไปสนามบินนะคะ เพราะว่ากฎของสนามบินเขาไม่อนุญาตให้พกพวกมีดวัตถุมีคม ถือขึ้นเครื่องนะคะ ที่ปารีสนี่เขาฮิตขายเกาลัดมากเลย สังเกตว่า กลิ่นของเกาลัดเนี่ยเวลาตั้งขายที่ไหนอะกลิ่นมันหอมแล้วมันชวนเรียกแขกมากแล้วยิ่งฝนตกแบบนี้นะมันร้อนๆอุ่นๆแล้วกินอะไรเคี้ยวๆหนึบๆอะเหมาะมากเลยเราก็ไม่ได้ซื้อหรอกเออ
มันไม่ยอมเดิน
มันไม่ยอมเดินว่ะ ไปแล้วมันไปแล้ว แต่ลุงยืนอ่ะมันออกแล้ว
ไม่ร้อนเท่าไหร่ ดีที่มีที่หลบฝน
เป็นแก้วพลาสติก หนาๆเออลายมันคริสต์มาสดี
ใช่แต่ว่าลายมันสวย
เนื่องจากตลาดคริสต์มาสที่นี่นะคะ เป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดเลยในยุโรป คือมันมีมานานกว่าประมาณ 400 กว่าปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันคือต้นตำรับเลย แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ คือเขาบอกว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองหลวงแห่งคริสต์มาสนะคะ เราเลยตั้งใจจะมา เดินตลาดเนี่ยเป็นไฮไลท์ ตั้งใจ plan มาจากที่เมืองไทยเลยว่าอยากมาตลาดนี้มากนะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้าย และอย่างที่บอกนะคะ บรรยากาศมันฝนตกแล้วก็เปียก คือมันก็ดูโรแมนติกไปอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าดูในคลิปนะคะ แต่สถานการณ์จริงอะตอนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ คือฟ้าเป็นคนไม่ชอบฝนตก แล้วไม่ชอบให้เนื้อตัวเปียก คือชอบฝนตกต่อเมื่อตัวเองอะอยู่ในที่ร่มหรืออยู่ในอาคารอันเนี้ยโอเคนะคะ ซึ่งตลาดนี้นะคะก็สมคำล่ำลือจริงๆ มันคือรวมงานฝีมือของฝากของแฮนด์เมดเครื่องประดับคริสต์มาสนี่คือจุกๆ มีเยอะมากและลานตา ทุกแบบที่ จะนึกได้ทั้งงานไม้เครื่องแก้ว เครื่องเป่า เครื่องปั้นดินเผาของหวานช็อกโกแลตไวน์เครื่องดื่มไส้กรอกขนมปังนะคะ คือเขาพยายามจะสนับสนุน คนในชุมชนสินค้าที่เป็นท้องถิ่นน่ะ คือ พ่อค้าแม่ค้าอาจจะมาจากนอกเมือง คือเขาไม่ได้อาศัยอยู่ในตัวเมืองหรอก แต่พอถึงเทศกาลคริสต์มาสอ่ะ เขาก็ ขับรถเข้ามาแล้วก็เอาของที่เป็นของฝีมือหรือเป็นของขึ้นชื่อจากหมู่บ้านตัวเองอ่ะเข้ามาขายในตลาดคริสต์มาส ซึ่งบรรยากาศมันประดับไฟ ตกแต่งสวยงามร้านค้ามี ของเล่น มีตุ๊กตาต่างๆนะคะ มันทำให้บรรยากาศที่มันหนาวแล้วก็ดูจืดชืดในช่วงที่อาจจะมีหิมะตกอ่ะ มันเป็นสีสันช่วงหนึ่งที่เขารอคอยกันมาเลยนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราเตรียมมานะคะ ก็คือเราอยากไปร้านเลอตีบูชงนะคะ มันเป็นร้านที่ ตกแต่งหน้าร้านนะเป็นตุ๊กตาหมีนะคะ แล้วก็โซนซอยเนี้ยแต่งสวยมาก เราเห็นในรูปแล้วก็อยากจะมาเดินซอยนี้เนาะ แต่พอฝนตกแล้วตุ๊กตาก็เปียกหมดเลยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกอะเราเป็นตอนกลางวันเราคิดว่ามันจะสวยกว่านี้เนาะแต่ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วฝนตกเรารู้สึกว่ามันให้บรรยากาศฮาโลวีนมากกว่าคริสต์มาสนะคะ
ฮะ
ก็แปลกๆดีแล้วมันเป็นสีแดงๆฟ้าๆแอบหลอนๆนิดนึงอะ
เออ
ไม่สวยตอนวันไม่สวยกว่า
เออ
มันเปิดไฟน้อย
อันนี้ก็มีม้าหมุน
เออ คือจะใหญ่กว่านั้นด้วย
เออ
ส่วนอันนี้เป็นห้างนะคะ Galeries Lafayette Strasbourg นะคะ เป็นห้างดังเหมือนกันแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง Strasbourg เลย มี food court อาหารสินค้าของแต่งบ้าน ของแบรนด์เนมเครื่องสำอางมีหมดเลย แต่ว่าตอนนั้นเราออกไม่ไหว เราเลยเรียก เรานั่งรถไฟกลับไปยังปารีสนะคะ แล้วก็เรียกแท็กซี่จากปารีสเนี่ยให้ไปส่งที่ Airbnb ที่อยู่ใกล้กับสนามบิน CDG เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราต้องเดินทางกลับไทย ส่วนอันนี้นะคะเราพารีวิว Airbnb ที่พักคืนสุดท้ายนะคะ คืนละ 2,500 บาทเองนะคะ อยู่ใกล้สนามบินด้วยนะคะ เพราะว่าไฟเราต้องออกจากสนามบิน CT เช้ามาก แล้วก็เลยเลือกที่พักใกล้สนามบิน ซึ่งที่พักอันนี้เราว่าโอเคมากเลยนะคะ เป็นที่นอนที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราเดินทางในคลิปนี้มา แล้วก็เป็นทุกอย่างเป็นส่วนตัวหมดเลย มีห้องรับแขก ห้องครัว ห้องนอนแยกสัดส่วน แล้วก็ ไม่ต้องใช้ปนกับใครนะคะ มีของอุปกรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ ก็พาไปดูตามคลิปเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครสนใจอยากจะพักที่พักนี้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ในลิงก์ description ข้างล่างก็ได้นะคะ ในห้องครัวเหมือนเป็นครัวที่เขาใช้สำหรับคนที่อยู่แบบ long term จริงๆเลยมันมีตู้เย็น
ตู้เย็นไม่มีอะไร
มีเตาปิ้ง มีเตาอบ มีเตาแก๊ส 4 หัวให้ใช้ แต่ว่าคืนนั้นเราไม่ได้ใช้อะไรเลย เพราะว่าเราเหนื่อยมาก แล้วก็เดินทางกว่าจะมาถึงที่พักอันเนี้ยก็ดึกมากแล้วด้วยนะคะ เราก็ ทำได้แค่สำรวจคร่าวๆ แล้วก็เตรียมจัดกระเป๋าเพื่อที่จะพร้อมบินกลับไทย นะคะ
มี extra blanket ให้ ตู้น้อยๆ ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็อุ๊ย อะไรวะ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมาก คิดถึงที่ฉีดก้นเนาะ มีผ้าขนหนูให้ เขามีสบู่ให้ มี cotton bud แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ <laughs> มีแต่ภาษาฝรั่งเศสเดาว่าเป็นครีม เป็นสบู่ สบู่เหลว อันนี้เป็นแชมพูแน่นอน สบู่ก้อนก็มี ก็อ่างล้างมือ แล้วก็ตู้อาบน้ำ มีฮีเตอร์อยู่ในห้องน้ำด้วยนะ ซ้ายมือ เป็นตู้อาบน้ำ เป็น rain shower กับฝักบัว โอเคเลย ไฟสว่างสวยดี เป็นตู้ shower box ตรงนี้มีอะไร โอ้ มีไดร์เป่าผมอันใหญ่ด้วยจ้า อยากน่าสระผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เราต้องสระผม
พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ถึงสนามบิน CDG นะคะ เราก็ทำการเช็คอินแล้วก็เข้าไปโซน boarding duty free นะคะ คือฝรั่งเศสก็ขึ้นชื่อเรื่องน้ำหอมถูกนะคะ ก็มีคนฝากซื้อน้ำหอมหลายขวดนะคะ ซึ่งมันถูกกว่าจริงๆ ถ้าเทียบกับที่ไทย แล้วที่สำคัญนะที่สนามบินน่ะ เขาใจดีมากนะคะ เขาให้พนักงานน่ะ เขาถามว่าเราเคยเป็น member เขามาก่อนหรือเปล่า คือถ้ายังไม่เคยเป็นแล้วสมัคร member มันก็จะมีส่วนลดซื้อครั้งแรก สำหรับ member อีก ฟังจำไม่ได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ประมาณแบบ 5% หรือ 10% น่ะ ซึ่งมันก็เยอะแล้วนะ ถ้าซื้อเยอะๆ 10% อย่างเงี้ย ก็ลดได้ไปหลายพันเลยทีเดียวนะคะ ก็ตรงเนี้ยสามารถสอบถามพนักงานได้ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า หรือว่าสมัคร Register Apply เป็น Member ไปแล้วจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะ ลองถามพนักงานอีกทีนึงก็ได้นะคะ ส่วนขากลับนะคะ เราก็บินสายการบินเดิมนะคะ EV Air นะคะ ของไต้หวันนะคะ แล้วก็ไปทรานสิตที่ไทเปเหมือนกัน คือโดยรวมสายการเนี้ย ถ้าไม่ต้องเป็นต้องต่อเครื่องอะ ทุกอย่างโอเคหมดเลย เครื่องใหม่ แอร์สวย อาหารดีนะคะ อาหารก็ไม่แย่หรอก ก็พอกินได้ แล้วก็พอรู้สึกว่าขากลับเนี่ย เสิร์ฟอาหาร บ่อยมาก เสิร์ฟเยอะ เสิร์ฟเก่ง เสิร์ฟบ่อยจนต้องร้องขอชีวิต เพราะว่ากินไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ก็เหล่านี้จะเป็นคลิปปิดท้ายนะคะ เป็นบรรยากาศสำหรับอาหารแต่ละมื้อที่ได้รับจากไฟที่บินจาก ปารีสไปไทเป แล้วจากไทเปมาแบงคอกนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ
โจ๊กไก่